แต่คุณทวีอาจจะไม่ได้เล่าละเอียดว่าเปิดไปแล้วเห็นคุณทักษิณเนี่ยอยู่ในชุดอะไร
อา
<laughs> ฮะ แล้วก็คนที่มาดูแลคุณทักษิณเนี่ยใช่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หรือพยาบาลหรือเปล่า อาจจะไม่ได้ให้รายละเอียด
อา
มีคนมาให้รายละเอียดที่ละเอียดมากกว่านั้นก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะคะ ออกมาเมื่อวานนี้ไปให้สัมภาษณ์กับ พี พี ที วี รายการเปิดโต๊ะข่าวนี่ให้เครดิตเขานิดนึง เปิดเผยเบื้องหลังของการเข้าเยี่ยม
อา
ซึ่งข้อมูลของคุณเสรีพิศุทธ์เนี่ยเรียกว่าเป็นพยานปากเอกเลยนะ ข้อมูลอันนี้เป็นพยานปากเอกเลย ประโยคสุดท้ายที่คุณเสรีพิศุทธ์เนี่ยได้พูดเอาไว้และเรียกว่าประโยคเดียวเสียวทั้งบางนะคะ บอกว่าวันที่ตนไปเข้าเยี่ยมเนี่ยไม่เห็นหน้าราชทัณฑ์สักคน มีเพียงเด็กรับใช้อยู่ในห้อง พอถึงเวลาก็เอาข้าวเหนียวมะม่วง เอากาแฟมาเสิร์ฟ ส่วนอุปกรณ์ทางการแพทย์ปลอกคอใดๆก็ไม่มี ไอ้ปลอกคอที่ว่านี่มันก็คือตอนที่เขาออกมาจาก
<laughs> เอ
<laughs> อย่าไปนึกถึงว่าทำไมต้องใส่ปลอกคอ
อๆ
ทำไมไม่ใส่ไอ้คอขาเลย ไม่ใช่นะ ไอ้ปลอกคอเนี่ยที่เขาบอกเข้าเฝือกอะ
อา อ อันนั้นเป็น เป็น Prop เป็น Prop ตอนออกมาข้างนอก
ปลอกคอ เออ ปลอกคอก็ไม่มี แล้วก็นายทักษิณเนี่ยใส่เสื้อเชิ้ตธรรมดา กางเกงขาสั้น เดินอยู่ในตึก ไม่มีชุดผู้ป่วย นอกจากนี้เมื่อตนไปยังไม่เจอพยาบาลสักคน เจอแต่เด็กรับใช้ ซึ่งแม้ว่าจะส่งเวชระเบียนไป สุดท้ายก็ไม่มีรายละเอียดอะไรอยู่ดี เป็นไง
อืม
จบ
อืม
แค่นี้
เออ
เสียวทั้งบาง ประโยคนี้ <laughs>
<laughs>
ไหนบอกว่าป่วย
นะ
ป่วยเยอะ ป่วยหนัก
เออ
ทำไมมีเสิร์ฟข้าวเหนียวมะม่วงอะ
เออ
ข้าวเหนียวมะม่วงนี่ไขมันสูง น้ำตาลสูงมากนะคะ และถ้าป่วยหนักขนาดนั้นเนี่ย คุณต้องนอนแบบ แบบให้น้ำเกลือแล้วนะ หรือคุณจะต้องให้อาหารทางสาย สายยาง เอ๊ย เขาเรียกนะ สาย สาย สายสายฟีดอาหารน่ะ
อาสายสายนั่นแหละ เออ สายฟีดอาหาร
เออ แต่นี่คุณกินข้าวเหนียวมะม่วงได้ คุณกินกาแฟได้ แถมยังเป็นคน มีคนใช้บริการ แล้วไม่มีพยาบาลสักคนเนี่ย ยังไงคะเนี่ย
อืม
ฮึ
นะ
<laughs>
นี่แหละ นี่แหละนะครับ พยานสำคัญเลยนะ เอ่อ ส่วนเรื่องที่
ค่ะ
ปปช. ไปขอเวชระเบียน สาม ครั้งแล้วไม่ได้เนี่ยนะครับ เอ่อ ท่านเสรีพิศุทธ์บอกว่า นู่น ปปช. ต้องไปขอ สอง คนนี้ ขอนายกกับขอคุณภูมิธรรม เพราะว่า อ่า นายกก็เป็นผู้ นายกรัฐมนตรีผู้บริหารสูงสุดใช่ไหม แล้วก็ยังกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ คุณภูมิธรรมกำกับดูแลคณะกรรมการตำรวจแห่งชาติ ต้องบอก ปปช. ต้องใช้งาน สอง คนนี้ คือประมาณว่าให้ สอง คนนี้ไปเอานะ อ่า ดูซิว่าจะว่ายังไงนะครับ เนี่ย
อืม
บอกว่า อย่าให้เขามีตำแหน่งแล้วไม่ใช้เขา ไม่ใช่มองว่ามีตำแหน่งใหญ่โตเป็นนายกคุมตำรวจทั้งประเทศ ไม่ใช่แค่ว่าทำเป็นแค่แต่งตั้งผบตบผบเอาแต่ประโยชน์ ต้องให้ปปชไปสั่งสองคนนี้นะ เออ เพราะถ้าสั่งสองคนนี้ ถ้าสองคนนี้ไม่ทำเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะมีความผิดอีกนะ เรื่องหนึ่งห้าเจ็ด เรื่องอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
ค่ะ
ก็ ก็น่านำดีนะ บอกเออไปปปชไปหานายกเลย บอกเอาเวชระเบียนมาให้หน่อยนะ <chuckles>
เออ
เออเนี่ย
ค่ะ <chuckles>
โอ้โฮ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ ทำไมฟ้าส่งทวีสอดส่องมาเกิดแล้ว จะมันต้องมีพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ตามมาด้วยนะ <laughs>
โอ้ แล้วดิฉันว่าอันเนี้ยคงเป็นแค่เพียงข้อมูลเล็ก ๆ เนาะ
อ๋อน้ำจิ้ม
แต่ว่าข้อมูลที่ไปให้กับ
น้ำจิ้ม
ปปช.
เออ
เนี่ย คงจะแบบว่านะ
อืม อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
น่าสนใจเลยทีเดียว
Hors d'oeuvre อันนี้ Hors d'oeuvre ใช่ไหม
หือ เป็นออเดิร์ฟเป็นออ
ส่วน Main course Main course เนี่ยอยู่ที่ปปชหมดแล้วมั้งนะ
เดิร์ฟ
หรือไม่ก็เตรียมไปเสิร์ฟในศาลน่ะนะ
เออ
เออเออ
<laughs>
ในศาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ